สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง HM Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถยนต์ยอดนิยมจากค่ายโตโยต้าที่ขายดีทั่วโลกด้วยดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยความประหยัดน้ำมันเทคโนโลยีครบและราคาที่คุ้มค่าอย่างเหลือเชื่อ นี่คือ Toyota Corolla Cross ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและครอบครัวยุคใหม่ได้อย่างลงตัวครับ เริ่มกันจากดีไซน์ภายนอกของ Toyota Corolla Cross 2025 ที่มีการปรับโฉมให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงใหม่ขนาดใหญ่ ลายเส้นแนวนอนสีดำเงาตัดด้วยขอบโครเมียมสีเงินเพิ่มความหรูหรา ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์เรียวเฉียบพร้อม Daytime Running Light แบบเส้นคมที่ให้ลุคดุดันและดูแพงขึ้น กันชนหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่ เพิ่มความสปอร์ตและช่วยระบายอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้น ส่วนด้านข้างของรถมีเส้นสายที่ต่อเนื่องจากด้านหน้าไปถึงไฟท้าย ดูโฉบเฉี่ยวและให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวแม้ในขณะจอด ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่เพิ่มความหรูและลงตัวกับตัวถัง ด้านหลังของ Corolla Cross 2025 ก็ถูกปรับดีไซน์ให้ดูพรีเมียมกว่าเดิม ไฟท้าย LED ทรงใหม่แบบ light bar พาดยาวตลอดฝาท้ายทำให้ดูหรูและโมเดิร์นในสไตล์รถยุโรป โลโก้โตโยต้าสีเงินกลางฝาท้ายช่วยเพิ่มความโดดเด่น พร้อมสปอยเลอร์หลังคาและกันชนหลังสีทูโทนที่ให้ลุคสปอร์ต ตัวถังของ Corolla Cross 2025 ถูกออกแบบให้มีความสูงจากพื้นมากขึ้นเล็กน้อย ทำให้สามารถขับผ่านถนนขรุขระได้อย่างมั่นใจ สีตัวถังมีให้เลือกหลายสีเช่นสีขาวมุก สีดำ Jet Black สีแดง Crimson สีเงิน Silver Metallic และสีน้ำเงินเข้ม Navy Blue ซึ่งแต่ละสีล้วนขับให้รถคันนี้ดูโดดเด่นและมีสไตล์ในทุกมุมมอง เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารของ Toyota Corolla Cross 2025 จะสัมผัสได้ถึงความเรียบหรูและทันสมัย ภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังแท้เดินตะเข็บสีตัดให้ความรู้สึกพรีเมียม แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่หมดให้ความหรูและใช้งานง่ายจอสัมผัสกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมครบถ้วนหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ 7 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจนและสวยงาม นอกจากนี้ยังมีระบบ Ambient Light รอบห้องโดยสารเพิ่มบรรยากาศสบายตาในยามค่ำคืน เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีระบบระบายอากาศและตำแหน่งนั่งที่ให้ทัศนวิสัยยอดเยี่ยม เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60:40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระพื้นที่วางขากว้างขวางนั่งสบายแม้เดินทางไกลพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และพอร์ต USB Type-C สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิ 2 โซนเพิ่มความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร พื้นที่เก็บของรอบห้องโดยสารถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด ทั้งช่องเก็บของขนาดใหญ่คอนโซลกลางที่มีช่องเก็บของซ่อน และที่วางแก้วน้ำบริเวณประตู พูดถึงเครื่องยนต์และสมรรถนะกันบ้างครับ Toyota Corolla Cross 2025 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุด ขนาด 1.8 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ 140 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและต่อเนื่อง ระบบขับเคลื่อนล้ำสมัยนี้ไม่เพียงแต่ให้พลังตอบสนองดี แต่ยังประหยัดน้ำมันอย่างเหลือเชื่อ โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23-25 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถ SUV ขนาดกลางแบบนี้ และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการปล่อยไอเสียต่ำมาก นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรที่ให้กำลัง 140 แรงม้าเช่นกันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเรียบง่ายในการดูแลรักษา ระบบช่วงล่างของ Corolla Cross 2025 ใช้ระบบ MacPherson Strut ด้านหน้า และ torsion beam ด้านหลังปรับจูนใหม่ให้ขับนุ่มขึ้นควบคุมได้มั่นใจยิ่งขึ้นในทุกโค้ง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Corolla Cross 2025 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Keep Assist ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Alert และระบบตรวจจับรถในจุดอับสายตา Blind Spot Monitor ยังมาพร้อมกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้มองเห็นทุกมุมรอบตัวรถ รวมถึงระบบเตือนรถตัดขวา Rear Cross Traffic Alert ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะถอยหลัง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Advanced Park Assist ที่สามารถเข้าจอดในพื้นที่แคบได้อย่างง่ายดาย Corolla Cross 2025 ยังมาพร้อมระบบเบรก ABS EBD BA และระบบควบคุมการทรง